วันนี้นะคะก็ขอยิ้มทักทาย เปิดตัวเป็นทางการก่อนเลยนะคะ มาดามอ้อนแอนสวีเดนสู้ค่ะสู้สู้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่อ้อนขอแชร์แป๊บหนึ่งนะคะแชร์แป๊บหนึ่งให้โลกรู้ไปเลยนะเพราะเวนะคะโอเคนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามอ้อนแอนสวีเดนจ้า จันแทนนะคะ ก็นะคะตอนนี้อ้อนอยู่ที่ร้านที่ชื่อว่าสยามไทยมาซาจแอนด์สปานะคะ คลิปนี้ขอพูดเป็นภาษาไทยโดดๆเลยนะคะ คลิปนี้ขอพูดเป็นภาษาไทยโดดๆเลยนะคะ แม่ก็ไม่อยากจะเชื่อเลยแม่เจ้ามันมีประเด็นได้นะคะ ก็วันนี้ตามหัวข้อนะคะ ก็จะมาอธิบายนะคะ พร้อมแถลงไขนะคะ บางคนสงสัยและ งงนะคะ งงไม่พอนะคะ โพสต์นะคะ โพสต์ อย่าลืมว่าคุณโพสต์ลง Facebook หรืออะไรก็ตามนะคะ จะมีคนเห็นนะคะ เห็นแล้วเอามาบอกได้นะคะ บอกเพราะว่าบางทีเขาก็หวังดีไงนะคะ เพื่อนๆหวังดีและงงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้คุยกันใช่ไหมคะ เราไม่ได้คุยกันไม่เป็นไรนะคะ วันนี้อ้อนจะมาบอกให้ฟังค่ะเพื่อนๆนะคะ ทำไมอ้อนไม่ผ่านการคัดเลือกคัดสรร จากสมาคม เอ๊ะ งงใช่ไหมคะทำไม มีหลายคนนะคะ เพื่อนหลายคนส่งข้อความหรือ ถามอ้อนตรงๆมาแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะ อ้อนจะมาบอกสำหรับคนที่ไม่ใช่เพื่อนอ้อนนะคะ หรือเป็นแค่คนที่เคยรู้จักกันเดินไปเดินมารู้จักกันอยู่แถวๆนี้นะคะ หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ก็จะบอกกันไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่ชอบให้คนเอาไปคุยลับหลังนะคะ เพราะว่ามันนะคะ อันนี้คือข้อที่อ้อนจะต้องมาพูดนะคะ เพราะว่าอ้อนไม่ผ่านจริงๆนะคะ อ้อนไม่ผ่านจริงๆอ้อนพยายามหลายครั้งแล้วนะคะ แล้วกลัวนะคะ <laughs> อ้อนเพิ่งเริ่มทำกลุ่มใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีเสียงนะคะ เสียงหรือว่า เราเรียกว่าเสียงเล็กๆก็แล้วกันนะคะ เสียงเล็กๆจากพวกเรากลุ่มนะคะ สายนวด กลุ่มนวดสายขาวนะคะ ที่อยู่มานานแล้วที่สวีเดนนะคะ แล้วนะคะ คือหนึ่งนะคะ มันมีหลากหลายนะคะ บอกเลยมันมีหลากหลายหนึ่งคือเขาไม่อยากเข้าร่วมอยู่แล้วนะคะสองบางคนที่เขามีอีพัสซี่อยู่แล้วอีพัสซี่หายไปนะคะ 5% ถึง 10% จากรายได้มันหายไปนะคะ มันก็เลยเกิดการ ช็อกกันนิดนึงนะคะ แล้ว เรื่องว่าทำไมอ้อนต้องมีกลุ่มนะคะ เรื่องว่าทำไมอ้อนต้องมีกลุ่มนะคะ 1 อ้อนพยายามหลายหลายครั้งแล้วไม่ผ่านนะคะ เนื่องด้วยอะไรเดี๋ยวเราจะไลฟ์กันในคลิปนี้ให้ฟังนะคะ 2 นะคะ เพราะว่าอะไรใช่ไหม เพราะว่าอะไรใช่ไหม อ้อนงงเหมือนกันค่ะ <laughs> ถ้าเป็นเมืองไทยอ้อนก็จะบอกว่าโอ้เขามีเส้นเด้นะคะ เขามีเส้นนะคะ ทำไมร้านอ้อนไม่ผ่านนะคะ มันเป็นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ คลิปนี้ก็อยากจะมาเมาส์มอยนะคะ คือก็ไม่อยากจะพูดนะคะ แต่มันมีเสียงเล็กๆ เสียงเล็กๆเข้ามานะคะ แล้วทำให้เราเอ๊ะ เอ๊ะ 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 นะคะ เลยต้องไลฟ์นะคะ ก็วันนี้ก็ว่างนะคะ ว่างจากการนวดมาแล้ว 2 ชั่วโมงนะคะ แม่มีลูกค้าประจำนะคะ แม่มีรายได้นะคะ แม่ไม่ได้ทำเรื่องอย่างว่านะคะ แล้วแม่ก็ต้องการที่จะบอกให้โลกรู้ <laughs> ตลกไหมคะ มีบางคนยืนมองเราดูอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้คือหมู่ราเซนทรุมนะคะ ตรงใจกลางนะคะ ใจกลางศูนย์กลางนะคะ ของเมืองมูร่านะคะ แต่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ ไม่ใช่เมืองสต็อกโฮล์ม ไม่ใช่เมืองใหญ่ที่สุดเลยนะคะ เป็นเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าเมืองมูร่าที่สวีเดนนะคะ ร้านแม่อ้อนแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในนะคะ แต่ว่าตอนนี้อ้อนขอไลฟ์บอกรายละเอียดเล็กน้อยไปด้วยคร่าวๆนะคะ บางทีอ้อนทำคลิปหรืออะไรหรือไลฟ์ไปมันก็จะวกวนหน่อยเพื่อนๆนะคะ วกวน เป็นคนชอบเมาท์มอยนะคะ แล้วก็แบบวกวนวนไปวนมานะคะ วันนี้เราจะเข้าเรื่องกันเลยนะคะ เรื่องของเรื่องนะคะ ก็อ้อนไม่รู้ว่าคลิปนี้จะโดนแบนจากใครหรือเปล่านะคะ แต่ว่าคือตอนนี้อยู่ในสภาวะที่ฉันเป็นตัวของตัวเองจ้านะคะ หลังจากที่อ้อนเขาเรียกว่าหมดความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เรียกขวัญตัวเองคืนมา <laughs> ฉันทำอะไรผิด ทำไมฉันไม่ผ่านนะคะ ทำไมฉันไม่ผ่านสักที มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เกิดการแก้ไขหลายรอบนะคะ แต่ก็ยังไม่ผ่าน จุดประสงค์คืออะไรรู้ไหมคะ จุดประสงค์คือ เราต้องเข้าใจว่า คนเรามีเป้าหมายที่ไม่เหมือนกันนะคะ คนเรามีเป้าหมายที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เราเข้าใจจุดประสงค์ของสมาคมนะคะ ว่าเขาต้องการอะไรเราเข้าใจ แต่เราทำไม่ได้ค่ะ เราทำไม่ได้นะคะ บางทีถ้าเราทำอะไรแล้วมันเกินความสามารถของเรา เราก็ไม่ต้องทำนะคะ ตอนนี้สบายใจมาก แม่เอ๋ยนะคะ สบายใจมากนะคะ แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจบริบทของอะไรต่างๆที่ ร้านนวดไทยที่สวีเดนทำไมไม่เหมือนกัน ทำไม บางร้านเขาไม่สามารถเข้ากับสมาคมได้นะคะ หรือว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะเอาเดี๋ยวอ้อนจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเราอ้อนจะเล่าให้ฟังถึงเนื้อหาบางอย่างอะไรในคลิปหน้า คลิปนี้ จะพยายามเล่าว่าทำไมไม่ผ่านก่อนละกันเนาะ ด้วยไลฟ์นั่นแหละแม่เอ๋ยเพราะว่า YouTube กับ Facebook มันเชื่อมกันได้เด้นะคะ มันเชื่อมกันได้ก็ดูไปเลยค่ะ ดูไปทีเดียวจบนะจ๊ะแม่เอ๋ยนะคะ จากเสียงที่เข้าหูแม่มาแม่ต้องอธิบายค่ะเพื่อนเอ๋ยนะคะทำไมไม่ผ่านทำไมต้องมีกลุ่มใหม่ทำไมทำไมทำไมนะคะ โอเคนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราเข้าใจในบริบทนะคะของนะคะ ทางโครงการสมาคมไม่เอ่ยชื่อนะคะ แต่ใครๆก็รู้นะคะ เพราะว่าถ้าที่สวีเดนแล้วก็มีอยู่โครงการใหญ่อยู่โครงการหนึ่งเลยนะคะทำไมอ้อนไม่ผ่านเพราะนะคะเขามีนะคะเขาเรียกว่า ขั้นตอนการตรวจสอบนะคะ หลายขั้นตอน แต่อ้อนผ่านมาหมดแล้วไม่ผ่านตรงนะคะ ขั้นตอนการตรวจสอบร้านนะคะ ไม่ผ่านเพราะอะไรเพราะอะไรนะคะ แต่อย่างอื่นอ้อนผ่านไง แต่ว่านะคะ เดี๋ยวจะมาวงเล็บอีกนะคะ ตรวจสอบฝีมือไม่ผ่านด้วยจ้าแม่เอ๋ยนะคะ เอาทีละเรื่องนะคะ วันนี้เอาเรื่องร้านก่อนแม่เอ๋ยนะคะ เรื่องอันดับแรกนะคะ อ้อนเคยไลฟ์ไปนะคะ ทางสมาคมนะคะ ไม่ต้องการหรือไม่ประสงค์นะคะ ให้มีรูปภาพแบบนี้ นะคะ รูปภาพแบบนี้นะคะ หรือว่ารูปภาพแบบนี้เป็นการยั่วยวนนะคะ เป็นการยั่วยวนจูงใจให้ลูกค้าคิดว่าร้านเราทำแบบอย่างว่า นะคะเพื่อนๆ เขาไม่ต้องการเขาไม่ประสงค์ เขาต้องการเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ นะคะ ซึ่งเราเป็นที่ถกเถียงกันมานานมายาวนานมาหลายครั้งหลายครั้งหลายครั้งบ่อยๆ นะคะ ว่าไม่เอาออกได้ไหม <laughs> ไม่เอาออกได้ไหมนะคะ เห็นรูปแบบนี้แล้วเห็นแบบชินตาบ้านเราเมืองไทยทำกันบ่อยๆนะคะ ร้านขายสติกเกอร์ก็ขายดิบขายดี เพราะ ร้านนวดต้องการสติกเกอร์แบบนี้เพื่อแสดงออกว่านี่คือร้านนวดนะคะ ร้านฉันนวดหน้าด้วยจ้าแม่เจ้าผิดตรงไหนนะคะ ตรงนี้เขาไม่อยากให้มีนะคะ ไม่อยากให้มีให้เปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์นะคะสองนะคะตรงนี้เขาไม่ว่านะคะ ตรงนี้เขาไม่ว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไรหรือทำไมนะคะ งงเหมือนกัน ตรงนี้ไม่ว่านะคะ ป้ายนี้ไม่ว่า ป้ายนี้ไม่ว่านะคะ ป้ายนี้ได้ ป้ายนี้ผ่านไม่เป็นไรนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่อีกจุดประสงค์หนึ่งที่มีการคุยกันหลายรอบก็คือนะคะ สติกเกอร์นี้บดบังนะคะบดบัง เดี๋ยวแม่ให้ดูนะ บดบังหน้าร้านเหมือนมีอะไรแอบซ่อน แอบแฝงอยู่ข้างในร้าน หรือว่าบางทีมีสติกเกอร์มากเกินไปเขาไม่ ต้องการเขาไม่ประสงค์แม่เอ๋ยดูสิข้างร้านแม่เป็นร้านเล็กลูสนะคะ ร้านขายของเล่นนะคะ บางคนยังมาจอดรถข้างหน้าร้านแม่เลยนะคะ ถัดไปเป็นอีก้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วดูสิ ถ้าแม่ไม่มีสติกเกอร์ร้านนวดอ่ะ แม่จะอยู่ยังไงเพื่อนเอ๋ย เขาจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นร้านนวด แม่ไม่ได้ปิดบังหรือว่าทำอะไรผิดนะคะ ไม่ได้ทำเลย สาบานได้ชาตินี้ยังไม่ได้เคยปัดว้องใครเลย <laughs> หัวเราะไปด้วยเอ้ยแม่ของขึ้นเด้นะคะ และต่อมานะคะ สติกเกอร์เขาไม่อยากให้มีเขาอยากให้เอาออกเขาไม่อยากให้มีอะไรรกรุงรังนะคะ เลยนะ แต่ตัวนี้แม่เพิ่งติดเองเลยจ้าแม่เอ๋ยไม่อยากให้มีใช่ไหมฉันติดเองเลย Massage and Friskvård นะคะ แปลว่าเป็น Massage เป็นการนวดเพื่อนะคะ สุขภาพ Friskvård นะคะ ใครจะติดก็ได้นะคะ ไม่ต้องเข้าชมรมก็ได้ไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันนะคะ ต่อมานะคะแถบเหล่านี้เพื่อแสดงว่าร้านเรามีอะไรมั่งนะคะ มีกลุ่มใหม่ของเราเองจ้า โฆษณาไปเลยนะคะ White Lotus นะคะ อ่านดูใกล้ๆก็จะเห็นว่า Professional Thai Massage Group นะคะ No extra ไปด้วยเลยแม่เอ๋ยนะคะ กูไม่ทำอย่างว่านะคะ กูไม่ทำอย่างว่า อย่ามาถามนะคะ ถ้ามาถามอีกก็จะชี้ไปดูดูดู no extra นะจ๊ะ extra คืออะไรไปหาดูนะคะ ไปค้นคว้าดูแล้วจะรู้นะคะ ตอบมาคือเรามีแอปพลิเคชัน Book Direct อยู่นะคะ ที่ยังมีการรีวิวต่อเนื่องว่าร้านเราดียังไง เราไม่ได้ทำอย่างว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้ ดีคนในพื้นที่รู้แต่นักท่องเที่ยวไม่รู้ไม่เป็นไรนะคะ เรามีตัวนี้เข้ามาเป็นองค์ประกอบนะคะ ต่อมานะคะ อะไรที่ไม่ผ่านแม่เอ๋ยไฟกระพริบแม่กระพริบไปเลยจ้าหลังจากรู้ว่าตัวเองไม่ผ่าน กระพริบไปเลยจ้า ตอนนี้เป็นไฟกระพริบที่ซื้อมาใหม่นะจ๊ะ แม่คิดว่ามันเป็นความสวยงามเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าใครคิดยังไง แต่เราคิดว่ามันเป็นความสวยงาม และเป็นการจัดตกแต่งร้านของเรานะคะ มันเป็นไอเดียของเรานะคะ คือมองจากมุมนอกมันมืดเพื่อนๆ มันมืดมันเลยต้องมีอะไรวิบวิบวับวับนิดนึง แต่เขาบอกว่าป้ายไฟให้เอาออก ป้าย open ให้เอาออกเหมือนร้านขายของเล่น เหมือนร้านขายเซ็กส์นะคะ ไฟกระพริบให้เอาออกเหมือนร้านขายเซ็กส์แม่เอ๋ย ถ้าดูอีกมุมมันก็สวยเด้นะคะ อย่าไปกันนั้นเลยค่ะ อย่าไปกันนั้นเลย อย่าไปตีค่าร้านอื่นนะคะ อย่าไปว่าคนอื่นนะคะ ถ้าเราไม่รู้จริงนะคะเราเข้ามาข้างในร้านละ นะคะ อย่างอื่นก็ผ่านอยู่นะคะ แต่ว่ามีอีกนะคะ เรื่องพรมนะคะ เรื่องพรมถกเถียงกันหลายรอบละ แม่ไม่ยอมมาออก เพราะแม่ว่ามันสวยนะคะ แม่จะเป็นอีกหนึ่งของการจัดตกแต่งร้านของแม่นะคะ ซึ่งหลาย ๆ อย่างมันเป็นอะไรที่เราถกเถียงกันมาหลายรอบนะคะ แต่แม่ไม่อยากจะสร้างความปวดหัวให้เขานะคะ เพราะเรามีจุดยืนของเราเหมือนกันบางอย่างที่เขามาตรวจแล้วเราไม่โอเคอ่ะ เขาให้เอาออกหรือว่าเขาให้ทำเหมือนที่เขาบอกให้ทำนะคะ บางอย่างขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณพี่เขาที่ช่วยสั่งสอนในบางอย่างให้ดูในสิ่งที่เราบกพร่องนะคะ ก็อย่างเช่นเรื่องผ้าปูถ้ามันซ้อนกันเป็นลายที่ไม่สวยงาม คอยต่อยหรือไม่แมทชิ่งกันแม่เอาออกอยู่นะ บางทีแม่ก็ฟังนะคะ บางอย่างแม่ฟังอยู่นะคะ แต่ว่าบางอย่างก็ไม่สามารถจะทำได้ แล้วก็ทะเลาะไม่ได้ไม่ทะเลาะกัน เราถกเถียงกันหลายรอบอยู่นะคะ ก็เลยไม่สามารถจะทำได้นะคะ พรมต้องออกแต่เราไม่ออกแล้วตอนนี้นะคะ อย่างเรื่องเตียงนวดเหมือนกันเขาให้มี เตียงเดียวนะคะ ในแต่ละห้องนะคะ ตอนนี้ก็แม่สบายใจ นะคะ <sighs> ไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องจัดห้องใหม่แล้ว สบายใจมากเลยนะคะ ไฟอีกนะคะ นี่ก็เพิ่งติดตัวใหม่นะคะ เอาไว้แบบว่าสวยงามนะคะ ดูใกล้ๆมันสวยดี หรือบางทีอาจย้ายไปติดหน้าร้านก็ได้ไม่รู้นะคะ มันเป็นการจัดตกแต่งร้านของใครของมันนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ คือ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ เขาเรียกอะไรผ้าเอาไว้คลุมเท้าลูกค้านะคะ สีมันลายหน่อยเนาะนั่นอะบางทีเราก็ไม่ได้ perfect นะคะ เราไม่ได้ perfect เราเป็น ร้านเล็กๆนะคะ กลุ่มร้านเล็กๆนะหนึ่งร้านในสวีเดนนะคะ ที่เป็นร้านนวดไทยที่ไม่ได้ขายตัว ไม่ได้ทำอย่างว่านะคะเพื่อนๆ เราถึงอยากจะเรียกร้องนะคะให้ เพื่อนๆมาช่วยกันรวมตัวกันนะคะ บางทีนะคะ ร้านที่ไม่ผ่านการคัดสรรนะคะ ร่วมกันแสดงออกจุดยืนของตัวเรานะคะ ว่าเราไม่ได้ทำเรื่องอย่างว่านะคะ ก็ไม่เป็นไรถ้ากลุ่มนี้ไม่ work ไม่มีใครมารวมก็ไม่เป็นไรแม่ก็ ไม่ได้รู้จะว่ายังไงอะเพื่อนๆนะคะ ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ แต่ว่าในอีกจุดหนึ่งคืออ้อนอยากให้กลุ่มที่ไม่ผ่านนะคะ เข้ามารวมตัวกันก็ดีนะคะ เราอาจจะมีการเรียกร้องขออีภาษีของเราคืน โดยที่เราไม่ได้กระทำความผิดใด ๆนะคะ และ คอมมูนที่อ้อนอยู่นะคะ ก็ มีการพูดคุยกับ Miljönämnden นะคะ <laughs> ไม่รู้พูดชื่อถูกไหมนะคะ คือกลุ่ม แต่ละเมืองนะคะจะมีการตรวจสอบอะไรก็ตามนะคะ เช่นร้านอาหารเขาก็จะมี Miljö เนี่ยนะคะ เข้าไปตรวจสอบนะคะ อันนั้นเป็นเรื่องสำคัญและจำเป็นสำหรับเมืองนี้มากนะคะ มูราเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องการตรวจนะคะ ร้านอาหารแบบว่าสุดยอดนะคะ ตรวจบ่อยตรวจเยอะนะคะ เรื่องอาหารนะคะ แต่ว่าเรื่องร้านนวดเขาไม่ได้ตรวจนะคะ เพราะฉะนั้นกฎบางอย่างที่ใช้สำหรับบางพื้นที่ในสวีเดนมันไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆน้องใหม่ก็ตามนะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ก็ ร้านนวดนะคะ อ้อนขอแนะนำว่านะคะ เราต้องใช้ความอดทนนะคะ เราต้องใช้ความอดทนนะคะ ทั้งกับลูกค้า เยอะไม่เยอะนะคะ ค่าเช่านะคะ อะไรต่างๆอุ้ยสบายนะคะ มันไม่ขนาดนั้นนะคะเพื่อน หรือว่าบางคนก็สบายนะ <laughs> ก็แล้วแต่นะคะ แต่เราอยากจะให้มีอุดมการณ์คล้ายๆกันนะคะ แต่แม่ไม่ได้ว่าหรือว่ากล่าวหาหรือว่าอะไรใครนะคะ ที่เขาทำเรื่องอย่างอื่นนะคะ แต่มันมีผลกระทบนะคะ ทั้งภาพลักษณ์นะคะ ทั้งอะไรก็ตามนะคะทำไมอ้อนต้องมีกลุ่มนี้ขึ้นมา เพราะแบบนี้นะคะ กลุ่มคน มีนะคะ หรือว่าอ้อนไม่ผ่านคนเดียวเด้เอองง เมื่ <laughs> อเช้ายังพูดกับเพื่อนอยู่เลย หรือว่าฉันไม่ผ่านคนเดียวเนี่ยงงนะคะ ไม่ใช่มีนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามีจำนวนมากน้อยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าบางร้านที่เขาอยากได้อีพาซี่หรือว่าเบนิฟี่ทันทีนะคะ เพราะเขา ธุรกิจเขาเสียหายนะคะ เขาก็เลยจำเป็นจะต้องทำตามที่สมาคมต้องการทันทีนะคะ เขาให้ทำอะไรก็ทำเขาให้เอาอะไรออกก็ออกนะคะ แต่ว่าอย่างเราเนี่ยอ้อนนะคะ 5-10%ที่หายไปอ้อนก็สะเทือนนิดนึง ใช้คำว่านิดนึงนะคะ แต่ว่ากลุ่มลูกค้ายังหนาแน่นเป็นกลุ่มคนในพื้นที่นะคะ แต่อ้อนสังเกตเห็นนะคะ เสียงชัดไหมเอ่ยบอกด้วย สังเกตเห็น นักท่องเที่ยวนะคะ เขาเข้ามาอ่านป้ายอ้อนอยู่นะ ถ้านะคะจะให้เดานะคะ บางคนอ่านนะคะ แต่ว่า ไม่มาก็แปลว่าคิดว่าจะทำอย่างว่า ก็ขี้เกียจมาถามแล้วอีนี่มันไม่ทำก็กลับออกไปนะถาม หรือบางคนก็ยังมีโทรมาถามมันก็มีอยู่นะ แต่อ้อนอยากจะ ให้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ได้รู้ไว้ที่ฉันไม่ผ่านเป็นแบบนี้ แม่เอ๋ยแม่ต้องออกมาทำคลิปโอ้เมื่อเช้าของขึ้นนิดนึงนะคะ เพื่อนเราเป็นคนไทยด้วยกันนะคะ อย่าไปแตกคอกันแบบนั้นเลยนะคะ ทางสมาคมเหมือนกันอ้อนขอโทษนะคะ ที่ว่าอ้อน หนึ่งอ้อนออกมาทำคลิปวันนี้นะคะ เพื่อชี้แจงตัวเองนะคะสองนะคะ ไม่ได้มีความแตกแยกหรืออยากจะอะไรกับสมาคมเลยเข้าใจในสิ่งที่สมาคมทำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมีจุดยืนในตัวของเราอะนะคะ ในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำถูกและไม่ผิดเราก็จะทำมันต่อไปอยู่อะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆให้กำลังใจทุกร้านที่บางร้านเขาไม่ผ่าน แต่เขาทำความดีมาตลอดนะคะ ไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ ก็ถ้าว่างๆก็มาเป็นสมาคมเดียวกันนะคะ ก็ได้นะคะ White Lotus Sweden นะคะ หรือว่าจะ เป็นเขาเรียกอะไรติดสติกเกอร์ไปเลยว่าร้านฉันไม่ได้ทำนะคะนะคะ no extra นะคะ หรือว่า massage free vote ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ แต่นี่คือประเด็นหลักๆเลยนะคะ ที่ทำไมออนไม่ผ่านนะคะ มันมีเสียงเข้ามาแม่ก็เลยต้องชี้แจงขอประทานโทษนะคะเพื่อนๆนะคะขอบคุณที่รับฟังมาตั้งนานนมนะคะขอกดไลค์ให้แม่อ้อนหน่อยนะคะแล้วถ้าใครมีจุดยืนคล้ายๆกันนะคะหรือว่าคิดเห็นอะไรคล้ายๆกันก็มาร่วมกันได้นะคะเพื่อนเราก็เป็นคนไทยด้วยกันนะคะที่อยู่ตอนนี้เราพูดถึงร้านนวดไทยสายขาวที่สวีเดนนะคะแม่อ้อนไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลยค่ะต้องการมีจุดยืนนะคะของร้านเรานะคะและอะไรบางอย่างที่เราช่วยเหลือกันได้เราจะช่วยเหลือนะคะการเข้าร่วมกลุ่มนะคะขอแค่คุณไม่ได้ทำเรื่องอย่างว่านะคะและ การจัดตกแต่งร้านของคุณเป็นสไตล์คุณขอให้เน้นความสะอาดนะคะเน้นความสะอาดของตัวเองนะคะทำความสะอาดเองนะคะดูดฝุ่นปัดเช็ดถูไม่ให้มีขี้ฝุ่นไม่ให้มีใยกระปุ้งก็พอแล้วนะคะแล้วก็นะคะอย่างอื่นนะคะก็มันจะเป็น เรื่องราวที่เราจะช่วยเหลือกันภายหลังนะคะแต่ว่าตอนนี้แม่ก็มาบอกนะคะว่าทำไมแม่ไม่ผ่านอย่ามาหาว่าแม่ทำอย่างอื่นนะคะ แต่ที่ไม่ผ่านเพราะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆหนึ่งเลยนะคะสติกเกอร์ที่อ้อนเห็นมาตั้งแต่ อ้อนเป็นวัยรุ่นหรือว่าอ้อนไม่ได้จบ นะคะเมาท์มอยอีกนิดนึงนะคะแม่เอ๋ยนะคะเอาแม่เมาท์มอยรวบอวดนะคะติดครบแล้วจ้านะคะติดครบแล้วจ้านะคะ ประมาณนี้นะคะ มีอันนี้แค่นี้เองนะที่มีที่บ้านแบบ ประกาศนียบัตรเล็กๆน้อยๆอะไรนี่ก็ไม่ได้เอามานะคะมีคร่าวๆนี้ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะอ้อนแอนนะคะมาดามอ้อนแอนสวีเดนนะคะจบ ปริญญาตรีเฉยๆนะก็ไม่ได้จบโทจบเอกนะจบปริญญาตรีคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่รหัส1904 08หรือเปล่า โอ้แม่เจ้ามีปัญหาเรื่องหัวนิดนึงนะคะเรื่องความจำตัวเลขแต่รหัสออน194ค่ะ08194โอ้ my god นะคะออนจบจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ก็เกษตรศาสตร์นะคะของเรานี่เองนะคะเอามาเพื่อนะคะเป็นเกียรติประวัติอ้อนก็ถือว่าบ้านอ้อนก็ส่งเสียอ้อนเรียนนะคะจนจบปริญญาตรีมาแล้วนะคะเป็นคนมีการศึกษาในระดับหนึ่งแต่ทำไมมาทำอาชีพนวดที่นี่ล่ะคะเพราะว่าไปทำมาหลายอันแล้วนะคะมันไม่ work สำหรับตัวเองนะคะหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนเรามันก็ต้องมีความชอบหรืออะไรที่มันไม่เหมือนกันนะคะตามนั้นนะคะจบเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ต่อมานะคะเอาอันแรกเลยที่อ้อนไปเรียนมานะคะ หันกล้องอีกแล้วนะจ๊ะหันกล้องอีกแล้วสวยไหมวันนี้เหน็บดอกด้วยนะเดี๋ยวจะเป็นผีบ้าไปก่อนนะคะเพื่อนๆอ้อนจบนะคะวิทยาลัยชีวกโกมารพัฒน์นะคะ เขาเรียกว่าศูนย์วิทย์เขาเรียกว่าได้ไหม ศูนย์นวดนี้นะคะเป็น ศูนย์นวดแรกที่อ้อนไปเรียนศึกษา วิชาการนวดนะคะ ศาสตร์ไทยนะคะที่นะคะโอ้นี่ไงเขามีเขียนด้วยนะคะโรงเรียนแพทย์แผนไทยชีวกโกมารพัฒน์นะคะอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะอันนี้ไปเรียนมาแห่งแรกเลยนะจ๊ะ นะคะเพราะว่าตอนนั้นก็ยังเพิ่งจะเข้าสู่วงการมาดามนะคะก็มีผัวฝรั่งเด้แล้วก็ว่างนะคะแล้วก็เลยไปหาเรียนวิชานวดติดตัวมานะคะเผื่อจะได้ใช้นะไม่คิดว่าจะได้ใช้จริงๆแม่ค่ะ มันประสบผลสำเร็จนะคะ <laughs> นะคะจากนั้นมานะคะก็มีประกาศนียบัตรอื่นๆนะคะอ้อนจบอีกหลายๆอันเลยนะคะเดี๋ยวไล่มาเลยนะคะ oil massage นะคะจากวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่เด้อจ้านะคะ ต่อด้วย Thai massage นะคะวิทยาลัยสารพัดช่างอีกเด้อจ้าเพราะว่างเรียนต่อไปเลยจ้านะคะแล้วก็ Facial Spa นะคะก็คือนวดหน้านะจ๊ะจากวิทยาลัยสารพัดช่างอีกเด้อจ้าใครเป็นเพื่อนเป็นพ้องอ้อนนะจ๊ะเข้ามากดไลค์เป็นกำลังใจให้อ้อนด้วยนะคะอันนี้ต่อมาเลยนะคะว่างก็ไปเรียนต่ออีกนะคะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานจ้านะคะยกระดับฝีมือนะคะ upgrade training นะคะที่สันกำแพงเชียงใหม่เด้อจ้านะทุกประกาศนียบัตรเรียนที่ ประเทศไทยหมดเลยนะคะอันนี้ก็คือจริงๆในขั้นตอนนี้ผ่านการคัดสรรจากสมาคมอยู่เด้อจ้าไม่ได้ตกรอบกับใครนะเอามาติดไว้เลยข้างฝานะคะ6ใบพอไหมนะคะจริงๆ5ใบเกี่ยวกับเรื่องการนวดนะคะมีใบอื่นอีกเล็กๆน้อยๆไม่ได้เอามานะจ๊ะ ก็พอแค่นี้เดี๋ยวเขาว่าจะเป็นบ้านะติดอะไรนักหนาใช่ไหมนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆนะคะเรื่องร้านรกเรื่องดอกไม้พลาสติกไม่ให้เอาเข้ามาเรื่องอะไรก็ตามอ้อน don't care แล้วนะคะตอนนี้นะคะเพราะว่า จริงๆอ้อนยังไม่ได้ลาออกหรือไม่ได้ขอโทษหรือไม่ได้ทำอะไรที่เป็นทางการวันนั้นยังบอกไปประโยคสุดท้ายว่า ก็จะพยายามพัฒนาร้านให้ดีขึ้นอยู่นะคะแต่ว่านะคะก็ ด้วยคำพูดด้วยอะไรต่างๆด้วยกำลังใจที่ส่งมานะคะก็คิดได้ว่าฉันก็มีดีในตัวนี้ว่านะคะฉันก็มีดีในตัวนี้ว่านะคะทำไมฉันไม่ผ่านสักทีอ้อนเป็นโรคนอยนะคะเสียความมั่นใจในตัวเองไปหลายเดือน <laughs> ไปหลายเดือนเลยเพื่อนเอ๋ยนะคะนอยเด้ทำไมไม่ผ่านนะคะ ทำไมนะคะอ่ะ ดอกไม้พลาสติกเขาไม่ให้มีนะจ๊ะน้องใหม่ที่จะเข้าชมรมเขาไม่ให้มีเด้อแม่เอ๋ยอันนี้ก็ ไม่ได้แอนตี้หรืออะไรนะแต่ว่าบอกคร่าวๆเผื่อน้องใหม่อยากจะเข้าไปนะคะเป็นสมาชิกก็ให้ตรวจสอบร้านตัวเองนะคะ จริงๆผ้าม่านเขาไม่ให้มีนะ ไม่รู้เหมือนกันคนที่จะผ่านการตรวจสอบนะคะ ก็จะต้องผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มงวดจากสมาคมนะคะ หลายขั้นตอนแต่อ้อนยังไปติดตรงบางอย่างก็ไม่ไปต่อแล้วไง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ถ้าเขาจะไล่ออกก็คงจะต้องออกวันนี้แหละว่านะคะเพราะ เขาไม่ค่อยชอบให้เราโพสต์หรือแสดงความคิดเห็นอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าแม่ทนไม่ไหวจ้าวันนี้แม่ต้องมาออกตัวนะคะ แม่ต้องมาออกตัวนะคะ ว่าทำไมแม่ไม่ผ่านนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนสนิทเขาโทรมากิ้งกังกันแล้วนะคะ ก็ทำไมไม่ผ่านนะ ก็เล่าไปให้กันแล้ว แต่วันนี้นะคะ มันมีคนที่เราไม่ได้สนิทนะคะ เป็นคนรู้จักเฉยๆซื่อๆนะคะ เขาบอกว่าก็เธอไม่ผ่านนี่จ๊ะใช่ค่ะ ฉันไม่ผ่าน แล้วไงอะ ฉันไม่ได้ผ่านแต่ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย และหลายๆร้านที่เขาก็ไม่ได้เข้าร่วมเขาไม่ได้ทำผิด นะคะ เขาไม่ได้ทำผิดทำไมแม่ต้องมีอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อรองรับนะคะ เราเข้าใจว่าทางสมาคมเขาอยากให้ร้านเป็นแบบไหนนะคะ ก็ถ้าเขาทำได้จะดีมาก ใช่ถูก แต่บางร้านเขาทำไม่ได้ไง บางร้านเขาทำไม่ได้อย่างอ้อนนี่ทำไม่ได้เลย จะให้แกะสติ๊กเกอร์ออกทำไม่ได้ สะท้อนใจเสียใจเด้นะคะ เห็นสติกเกอร์แบบนี้มาตั้งแต่อ้อนแต่ออดตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าวงการนะคะ เป็นความใฝ่ฝันเลยว่า ถ้าเรียกว่าถ้ามีร้านฉันอยากจะจัดอะไรประมาณนั้นประมาณนี้นะคะ แล้วอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เช่นป้ายไฟหรืออะไรก็ตามนะคะ เพราะมันมืดเราก็เลยต้องใส่นะคะ ก็เราไม่สามารถทำในบางอย่างได้นะคะ แล้วมันเป็นความคิดสะสมที่เราจะต้องระเบิดสักวันหนึ่ง ขอประทานโทษนะคะ มันมีเหมือนกันนะคะ พี่ใน กลุ่มนะคะ ที่เขาบอกว่าให้มาระบายทางนี้ค่ะ อย่าไปโพสต์ออกสื่อเลยไม่ได้ค่ะ วันนี้แม่ต้องบอกค่ะ บอกให้โลกรู้ไปเลยนะคะ บอกไปทีเดียวก็ได้จบให้คนอื่นก็ได้มาดูคลิปต่อไงว่าทำไมใช่ไหมบอกไปเลยค่ะ มันเป็นเรื่องจริงนะคะ ที่เพื่อนๆต้องฟังด้วยนะ นะคะ ก็ประมาณนี้แหละ หวังว่าคลิปนี้จะไม่วกวนและยืดเยื้อเยินเยอะเกินไปนะเพื่อนๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะอ้อนก็นะคะ ขอเป็นกำลังใจเลยนะคะ ให้แก่ทหารชายแดนนะคะ บ้านเรานะคะ เมืองไทยที่สู้รบกับเขมรนะคะ แม่อ้อนนอนไม่หลับมาหลายคืนร้องไห้ด้วยนะ ตาตุบตาบวมเห็นไหมนะคะ เรื่องนี้เรื่องใหญ่มากเลยนะคะ เรื่องอื่นไว้ทีหลังนะคะ แม่ก็เลยไม่ได้มีเวลาดูเฟซไง เพื่อนน่ะรีบโทรมาบอกเลยเธอเห็นไหม ฉันเห็นแล้วจ้านะคะ โอเคนะน้องน้องรู้ไว้นะคะ ว่าร้านนวดไทยที่สวีเดนไม่ง่ายนะจ๊ะ สายขาวอย่างเราต้องอดทน สู้ๆนะคะ สู้ๆคืออะไรรู้ไหม เราต้องต่อสู้กับลูกค้าที่มา เอาเงินจะมาซุกเรานะคะ ยังไม่พอนะคะ มาขอทำอย่างว่าอีก ให้เงินเป็นพันๆนะคะ พวกเราต้องอดทนและหนักแน่นแค่ไหนคิดดูซินะคะ ไม่เอาเงินเราไม่เอานะคะ เราจะเอาความถูกต้องค่ะเพื่อนๆนะคะ เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องยึดถือในอุดมการณ์นะคะ ไหว้หลวงพ่อปู่ชีวกนะคะ ก็ ลูกช้างขอตั้งใจทำมาหากินนะคะ ช่วยเหลือผู้คนนะคะที่อยู่ในละแวกนี้นะคะ หรือผู้ที่เข้ามาใช้บริการให้เขาได้ผ่อนคลายและหายเจ็บปวดนะคะ และเรื่อง การนวดนะคะ ทดสอบฝีมือที่อ้อนไม่ผ่านนะคะ เพราะว่านะคะ พี่ที่มาทดสอบนะคะ เขาหลังแข็งมากนะคะ แล้วเรามีเวลาในการนวดแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ อ้อนก็เลยจำเป็นต้องใช้ศอกนะคะ ศอกนี่คืออาวุธหนักเลยนะคะ ของพวกเราชาวนวดนะคะ ถ้าคุณจะไปนวดเบาคุณต้องไปร้านสปาจริงๆ แล้วอาจจะเป็นแบบสปาที่เขาเป็นสปาจริงๆ อันนั้นคุณไปนวดเบาได้ แต่ถ้าคุณหลังแข็งหลังหนา เราจะใช้ศอกกันค่ะ แล้วจะเจ็บนะคะ เจ็บ ใครๆก็รู้ว่านวดแล้วมันเจ็บแล้วมันดีนะคะ เนี่ยอ้อนไม่ผ่านนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ฝีมือแต่ละคนไม่เหมือนกัน เฮ้ย โอ้ ลูกค้าจะมา โอเคนะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน bye bye hej då แล้วค่อยอธิบายกันวันหลังนะ